มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปลดล็อกไม้หวงห้าม บนที่ส.ป.ก.ตัดได้ไม่ผิดค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 29 มกราคมที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานประชุมคณะกรรมการนโยบายป่าไม้แห่งชาติครั้งที่ 1/2564 โดยมีนายวราวุฒิศิลปอาชารบว.ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าร่วม พลเอกประวิตรกล่าวนะคะว่าให้กระทรวงทรัพยากรมีมาตรการดูแลรักษาไม้ให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด และเร่งรัดจัดส่งร่างพระราชกฤษฎีกาที่ผ่านความเห็นชอบ แล้วนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบโดยเร็วนะคะเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างรวดเร็วทั่วถึงและเป็นธรรม สร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านในท้องถิ่น เกิดแรงจูงใจในการปลูกไม้มีค่าและพืชเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้ครัวเรือนแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของท้องถิ่นแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ต้นไม้ค่ะ ทั้งนี้ที่ประชุมเห็นชอบร่างแผนแม่บทพัฒนาการป่าไม้แห่งชาติและก็ร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดไม้หวงห้ามนะคะ เพื่อคุ้มครองแล้วก็ปกปักรักษาไม้กฤษณาแล้วก็ไม้เทียนทะเล ที่ปัจจุบันเหลืออยู่ในป่าตามธรรมชาติจำนวนน้อยมากค่ะ โดยกำหนดให้ไม้กฤษณาเป็นไม้หวงห้ามประเภทก ไม้หวงห้ามธรรมดาและกำหนดให้ไม้เทียนทะเลเป็นไม้หวงห้ามประเภทขอคือไม้หวงห้ามพิเศษนะคะ และรับทราบประกาศกระทรวงทรัพยากรเรื่อง กำหนดที่ดินที่ได้รับอนุญาตให้ทำประโยชน์ตามประเภทหนังสือแสดงสิทธิ์ เพื่อให้ไม้ที่ปลูกขึ้นในที่ดินดังกล่าวนั้นเป็นไม้หวงห้ามทำให้ไม้ที่ปลูกขึ้นบนที่ดินส.ป.ก.ให้ถือว่าไม่เป็นไม้หวงห้ามนะคะมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่ 17 ธันวาคม 2563 เป็นต้นไปค่ะ ส่งผลให้ราษฎรที่ครอบครองที่ดินส.ป.ก.ประมาณ 35 ล้านไร่นะคะ จำนวน 2 ล้านคนสามารถตัดหรือว่าแปรรูปไม้เพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนแล้วก็ท้องถิ่นโดยไม่ต้องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ นอกจากนั้นคณะกรรมการรับทราบผลการศึกษาจากคณะอนุกรรมการ เกี่ยวกับผลกระทบการส่งออกไม้สักสวนป่าและไม้พยูง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ